อัปเดตเรื่องราวของน้องลิซ่าค่ะ ล่าสุดนะคะน้องลิซ่ากับกระเป๋าใบใหม่ค่ะที่ไม่ธรรมดาเรียกว่าเตรียมตัวเกลี้ยงแผงนะคะโซเอากันรัวๆค่ะ ล่าสุดค่ะน้องลิซ่านะคะแสดงถึงความทรงอิทธิพลค่ะทำยอดขาย Celine ถล่มนะคะเพราะว่าชุดนี้ขายหมดเกลี้ยงโซเอาเรียบร้อยค่ะ สมาชิกของ BLACKPINK นะคะทุกคนก็เป็น brand ambassador ของแบรนด์หรูนะคะอย่างน้อย1แบรนด์ซึ่งสาวๆนะคะก็ได้นำเสนอลุคแฟชั่นที่ทุกคนอยากลองด้วยตัวเองอยู่เสมอนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อน้องลิซ่าค่ะปรากฏตัวบนปกนิตยสาร ELLE Korea นะคะหลายฉบับชุดจากปก2เล่มขายหมดในทันทีค่ะน้องลิซ่านะคะจ้องมองกล้องยังมีเสน่ห์ด้วยผมสีบลอนด์ยาวสลวยสวมแจ็คเก็ตไหมพรมนะคะที่ดูดีอย่างมีระดับไม่ว่าแจ็คเก็ตนะคะเป็นส่วนเดียวของชุดที่แสดงค่ะแต่ก็ไม่สำคัญสำหรับแฟนๆเพราะว่าล่าสุดนะคะแฟนๆมีการไปที่เว็บไซต์ของ Celine ค่ะและก็มีการจ่ายเงินจำนวน 3,600 ดอลลาร์สหรัฐค่ะหรือว่าคิดเป็นเงินไทยค่ะก็ประมาณ 121,716 บาทนะคะสำหรับการซื้อแจ็คเก็ตเชสเซอร์นะคะเรียกว่าล่าสุดนะคะทาง IG ที่มีการรายงานเกี่ยวกับการขายดิบขายดีนะคะการโซเอาในสินค้าต่างๆของน้องลิซ่าค่ะล่าสุดนะคะแจ็คเก็ตตัวนี้ที่ขึ้นปกนิตยสาร ELLE ค่ะขายหมดโซเอาเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งน้องลิซ่าค่ะก็เปลี่ยนสไตล์นะคะจากลุคลำลองเป็นลุคสุดโก้นะคะบนปกนิตยสารอีกฉบับรวมถึงแจ็คเก็ตสูทสีดำกับกางเกงขาสั้นเข้าชุดนะคะเสื้อ crop แวววาวแล้วก็เข็มขัดสีดำสุดเก๋ค่ะซึ่งแจ็คเก็ตที่น้องลิซ่าใส่ตัวนี้ค่ะแน่นอนว่ามาจากแบรนด์ของ Celine นะคะก็ขายหมดเกลี้ยงแล้วเช่นกันค่ะโดยสนนราคาค่ะก็เบาๆนะคะที่ขายหมดเกลี้ยงนะคะอย่างจูแจ็คเก็ตนะคะมีสนนราคา 2,950 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าคิดเป็นเงินไทยค่ะก็ประมาณ 99,720.32 บาทไทยนะคะต่อมาค่ะเป็น Whisker Crop Top นะคะมีสนนราคาอยู่ที่ 1,850 ดอลลาร์สหรัฐค่ะหรือว่าคิดเป็นเงินไทยนะคะก็ 62,536.48 บาทไทยค่ะตามด้วยเข็มขัดนะคะอันหรูหราอันนี้ค่ะ Elegant Eleven Belt นะคะหรือว่าเข็มขัดค่ะเข็มขัดอันนี้นะคะมีสนนราคาอยู่ที่395 ดอลลาร์สหรัฐค่ะหรือว่าคิดเป็นเงินไทยนะคะก็ 13,352.38 บาทไทยค่ะต่อมาค่ะเป็น Triple Pleated Tube Short นะคะมีสนนราคาค่ะอยู่ที่940 ดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือว่าเป็นกางเกงขาสั้นทักซิโดนะคะโดยคิดเป็นเงินไทยค่ะก็ประมาณ 31,782.34 บาทไทยค่ะเรียกว่าสินค้าเหล่านี้ที่กล่าวไปข้างต้นนะคะโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนอกจากเสื้อผ้าของน้องลิซ่านะคะที่ประกาศโซเอาค่ะล่าสุดนะคะพาแฟนๆค่ะไปเปิดราคากระเป๋าใบใหม่นะคะที่ไม่ธรรมดาต้องใช้คำว่าเตรียมตัวนะคะโซเอาเตรียมตัวเกลี้ยงแผงเลยเลยค่ะล่าสุดค่ะน้องลิซ่านะคะในฐานะ Global Brand Ambassador ของ Celine ค่ะ ได้สะพายกระเป๋า Chain Shoulder Bag Quetium นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นหนังลูกวัว สีดำเงาค่ะ กิมมิคของรุ่นนี้นะคะก็คือ buckle หนังโลโก้ Triumph ค่ะฝาเปิดและก็ปิดแบบแม่เหล็กนะคะ เป็นอะไหล่สีทองค่ะ ถึงแม้ว่าน้องนะคะจะเข้ามาใหม่แต่ก็ต้องไวหน่อยนะคะ เพราะว่ามีแววว่าจะหมดเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ น้องลิซ่านะคะพายกระเป๋าใบนี้เฉิดฉายถ่ายแบบบนปกนิตยสาร ELLE เกาหลีใต้ค่ะ ในฐานะนางแบบคนใหม่ประจำเดือนพฤษภาคมนั่นเอง ราคาค่ะก็อยู่ที่ราวๆ 99,000 บาทไทยนั่นเองนะคะ และล่าสุดค่ะแอดมินจะขอแจ้งการเปิด pre-order นะคะสำหรับนิตยสาร ELLE ฉบับเดือนพฤษภาคมของน้องลิซ่านะคะ จะขอแนะนำแหล่งที่น่าเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ปลอดภัยที่สุดนั่นเอง นั่นก็คือสามารถไป pre-order นะคะกับทาง LILITEAM ได้เลยนะคะ ล่าสุดค่ะ LILITEAM นะคะได้ประกาศ pre-order ELLE นิตยสารของน้องลิซ่านะคะ ฉบับเดือนพฤษภาคมค่ะ โดยจะปิดรับนะคะ 30 เมษายนนี้ค่ะ หรือว่าจนกว่าสินค้าจะหมดนะคะ ซึ่งทาง LILITEAM นะคะก็มีของแถมให้เพื่อนๆด้วยนะคะ นั่นก็คือเป็นกระเป๋าดินสอและก็โปสเตอร์ค่ะ และก็ของแถมจาก LILITEAM นั่นเองนะคะ ซึ่งแฟนๆค่ะสามารถเลือกปกได้ A B C D นะคะ แล้วก็มีการเก็บเงิน 2 รอบค่ะ รอบแรกเนี่ยก็คือมัดจำ400 บาทนั่นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะสามารถไปกรอกแล้วก็จ่ายตังค์แนบสลิปนะคะในลิงก์นี้ได้ เพื่อเปิด pre-order กับ LILITEAM นั่นเองค่ะ แอดว่ามีความน่าเชื่อถือที่สุดน่าจะปลอดภัยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยได้สินค้าแน่นอนนั่นเองค่ะ และต่อมาค่ะตามมาอัปเดตนะคะ ยอด follower ประจำวันนะคะของน้องลิซ่ากันดีกว่า อัปเดต IG นะคะ ยอดผู้ติดตาม IG ของน้องลิซ่าค่ะ ประจำวันที่ 21 เมษายนนะคะ 2565 อัปเดตเวลาประมาณ 17:24 น.ของไทยค่ะ ผู้ติดตามของน้องลิซ่าตอนนี้นะคะอยู่ที่ 76,720,013 follower เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ บอกเลยค่ะว่าชีจะปังกว่านี้นะคะ แล้วก็มีการขยับขยาย follower ที่เพิ่มขึ้นไปกว่านี้แน่นอนเลยค่ะ คลิปนี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ มาเล่าโมเมนต์ค่ะว่าล่าสุดนะคะ สินค้าที่น้องลิซ่านะคะถ่ายขึ้นปกนิตยสาร ELLE ฉบับเดือนพฤษภาคมค่ะโซเอาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในบางอย่างแล้วก็อย่างต่อๆไปนะคะ รับรองว่าโซเอาอีกแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่สนใจ pre-order นะคะ ก็ทาง LILITEAM นะคะ ก็เปิด pre-order เรียบร้อยค่ะสำหรับนิตยสาร ELLE ฉบับเดือนพฤษภาคม 65 นะคะแฟนๆก็อย่าลืมสนใจค่ะเข้าไป pre-order กันได้นะคะ ปิด pre-order 30 เมษายน 65 นี้ค่ะ